นะ อย่าไว้ <laughs> ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นล่ะ อย่าไว้ เพิ่นว่า มันรั่วมาก อย่าบ่ไหวก็สละเรือเท่านั้นแหล้วบาด <laughs> สละเรือถิ่มแล้ว <coughs> ไปเห็นถนนคอนกรีต อยู่วัดหนองป่าพง โอ้ย เพิ่นน่ะเฮ็ดงามเนาะ บ่แม่นเฮ็ดแล้วเพิ่นทิ้งไปเนาะ เฮ็ดแล้วเพิ่นก็บำรุงรักษามัน ฮอยร้าวฮอยแตกก็บ่มี <laughs> ถนนคอนกรีต หน่วยงานรัฐเฮ็ดเส้นหน้าวัดเฮานี่นะ แตกแต่บ่ทันส่งงาน <laughs> เอายางบักตอยมาหยอดยาไว้ว่าซั่น จั่งว่างานที่ออกจากผลงานครูบาอาจารย์พระเณรเพิ่นเฮ็ด มันได้มาตรฐานนั่นนะ มันคุ้มกันกับเงินที่เสียออกไปนะ บ่ได้เฮ็ดสุกเอาเผากินนะ ไปเห็นแล้ว โอ้ย จั่งว่าคุยกับหมู่เพิ่นอยู่ บ่ต้องไปเบิ่งงานเมืองนอกหรอก หน่วยงาน ไปหาเบิ่งนำวัด <laughs> ถนนคอนกรีตนี่คือกัน จักออกแบบมาจั่งใดเนาะ กว้าง 4 เมตรจั่งซี้ รถสิหลีกกันก็บ่หวิด <laughs> สูนให้กันก็ปานนั้น ผู้หนึ่งพับกระจกส่องหลังลง หลบไว้ ค่อยเบียดมา บักที่สวนไปมันปึ๊ดไปโลดจั่งซี้นะ <laughs> มาคิดเบิ่งก็ต่างคนต่างค่อยก็ไคอยู่เดะล่ะ ผู้หนึ่งค่อยว่าซั่น ย้านแต่มันสูนกัน บักที่สวนไปมันปึ๊ดไปเบิดแฮง ปัดโธ่ เท่านั้นตั๊วบัดคน <laughs> จั่งว่า โอ้ ไปเบิ่งติล่ะ เส้นอยู่เลาะกำแพงรอบนอก อายุการใช้งานบ่แม่นน้อยปีเดะนั่น หาหม่องร้าวหม่องแตกบ่เห็นเลย ย่างแต่หน้าประตูรอบในพี้ ไปสุดพู้น ทั้งโรงย้อมพู้นนะ บ่มีหม่องร้าวแตกเลย สุดยอดนะ บ่ได้ไปเรียนโยธาไส บ่ได้เอาโยธามาออกแบบอิหยัง แต่ว่าเฮ็ดแล้วใช้ประโยชน์ได้มากมายนะ คุณภาพนะ นี่เรียกว่าคุณภาพคับแก้ว มันออกมาจากความบริสุทธิ์ใจเด้ ผลงานมันออกมาจากความบริสุทธิ์ของใจ เมื่อมันมาเป็นผลงานมันก็มีพลังอันมหาศาล แต่ว่าหน่วยงานทั้งโลกนี่มันบ่ได้ออกมาจากความบริสุทธิ์ใจ มันออกมาจากความลดคดเคี้ยวในใจ <laughs> มีที่ไหนเฮ็ดเทหนุนคอนกรีตแล้วบ่ทันได้ส่งงานซ้ำแตกแล้วเนาะ จักสิว่าจั่งใด แตกแล้วเอายางบักตอยมาต้มหยอดกันไว้ <coughs> แต่ว่าคุณภาพของพุทธศาสนา คุณภาพของคำสอนของครูของอาจารย์เฮา โอ้ มันหาเปรียบบ่ได้แล้ว ประคับประคองกันไป เบิ่งกันไป จั่งว่ามีคนตาบอดจั่งซี้ บางคนบางท่านก็สิไปคุมอธิบายให้เขาฟังว่าสีขาวมันเป็นจั่งใดนะ คนตาบอดก็ถาม สีขาวมันเป็นแบบใด สีมันเป็นจั่งใด อธิบายจั่งใดมันก็บ่รู้จักเด้ ของคนตาบอด ว่าสีขาวมันสว่าง แจ้ง นวล งาม มันก็คิดไปเห็นนำบ่ได้นะ แต่ว่าหลวงปู่ชานี่เพิ่นฉลาด เพิ่นบ่ไปงุมอธิบายลักษณะของสีขาวนะ เพิ่นพยายามสิปัวรักษาคนตาบอดนั่นนะ <laughs> เห็นบ่ มันต่างกันเด้ เพิ่นสิมาปัวรักษาคนตาบอด เพิ่นถามอาการของตา ฮู้แล้ว จักรายละเอียดแล้วก็ลงมือรักษา มันยังตาในเด้ ใจมันบ่ได้บอดนำ รักษาบอกกล่าวให้รู้จักอาการของความทุกข์ อาการของความยึดติด สาเหตุของคนเฮาทุกข์นำเรื่องอิหยัง อธิบายให้ฟัง รักษา พออธิบายจั่งซั้นเขาละรู้จักเดะล่ะบาด ของตาบอดมันก็ทุกข์เป็นคือกันเนาะ <laughs> ตาบอดมันก็ร้อนเป็นคือกันเนาะ ตาบอดมันก็หนาวเป็นคือกันเนาะ อธิบายม่วนมื้อนี้ก็เหมือนกันกับรักษาตา หาวิธีการรักษาตา โดยให้เขาใช้ตาในพิจารณาถึงสภาพอาการของความเจ็บ ความป่วย ให้เขารู้จักความทุกข์ความสุขที่เกิดขึ้นหั้น เขาละสัมผัสได้เดะล่ะ มันสัมผัสได้บ่ต่าง มันสัมผัสได้บ่ต่างจากคนตาดีนะ แต่ว่าผู้คนทั้งหลายคู่มื้อพยายามอธิบาย พยายามอธิบายสีขาวให้คนตาบอดรู้เห็นคิดตรองตามได้ มันจึงบ่ค่อยประสบผลสำเร็จเท่าที่ควรนั่นนะ เหมือนกับเราพยายามสิดันเข้าไปหาแต่การปล่อยวาง เพื่อจะให้มันสิ้นทุกข์กันนะ <laughs> เราบ่ได้เบิ่งพื้นฐานของคนคนนั้นว่า ศีลบริสุทธิ์ยัง ฟังแล้วเนี่ยเอาไปปฏิบัติได้ส่ำใด บ่รู้จักว่ามันเป็นแบบ บ่รู้จักว่าฟังแล้วเอาไปปฏิบัติ ทุกข์ทนวางได้ส่ำใดนะ เหมือนมานั่งปุ๊บ มาฟังคือการสนทนากันนี่ล่ะ ถามกันอาการของจิตเป็นแบบนั้น อาการของทุกข์วางเป็นแบบนี้ เว้าเป็นขั้นเป็นตอนไปตามเฮาสิวางทุกข์ สักแต่ว่าเป็นของเฮา สักแต่ว่า สักแต่ว่าบ่มีอะไรเป็นของเฮา สักแต่ว่าเกิดขึ้น สักแต่ว่าตั้งอยู่ดับไป ก็ว่าอย่างนี้ต้น มันก็เว้าไปได้ ฟังไปได้ แต่ว่าเวลาออกจากการสนทนา มันก็บ่หายความสงสัย นี่คือพระพุทธเจ้าเพิ่นเว้าไว้ การสนทนาสิเฮ็ดให้หายจากความสงสัยเป็นไปบ่ได้นะ ก็สงสัยอยู่จั่งซั้นติล่ะบาด แม่นอยู่บ่ จั่งซี้ติล่ะ คือเฮาผู้บ่เคยกินข้าวมื้อละเทื่อจั่งซี้แม่นบ่ มาได้ยินเพิ่นเทศน์เพิ่นสอนมาอยู่นี่ มากินข้าวมื้อละเทื่อเด้ นี่หลวงพ่อประสบด้วยตนเอง เขาเป็นฆราวาสมันกินข้าวมื้อวันหนึ่งหลายมื้อเนาะ บ่ได้นับกินของจุบจุบจิบจิบโน่นนั่นนี่เด้ เอากินข้าวเป็นเวลาจั่งซี้ล่ะ มาบวชแล้ว เฮ็ดนำเพิ่นได้อยู่บ่ คิดนะ เริ่มเข้ามาสู่ร่มผ้ากาสาวพัสตร์ ยังกังวลเรื่องได้กินข้าวอยู่นั่นนะ ชนเลยได้ ขอสมาทานฉันข้าวมื้อเดียวเลยนะ แลกหมัดกับมันเลยนะ โอ้ มันก็อยู่ลำบากคือกันเด้ ต้องทน หมู่ซื้อชายี่ห้อหนึ่งแบบมันเป็นซองห่อกระดาษบางๆ จุ่มใส่แก้วเนาะ ไปให้ ไปถวายไว้ ก็ได้ฉันชานั่นไปนำ คิดเบิ่ง อยู่ไปอยู่มา ปฏิบัติไปปฏิบัติมา เอาความอดทนข่มมันไปไว้ได้ มันน่ะได้อีหลีเว้ย บ่สงสัยแล้ว บ่สงสัยแล้ว โอ้ เป็นจริง เฮาประสบด้วยตนเอง เฮาฝึกได้ปานนี้คือกันตั๊ว อ้าว เริ่มมั่นใจแล้วว่า โอ้ สิ่งที่เพิ่นเว้าสู่เฮาฟัง เพิ่นบ่ได้ไปจำจากคนอื่นมาเว้า เพิ่นเอาประสบการณ์ตรงจากเพิ่นผ่านมาก่อน ครูอาจารย์ ตอนเพิ่นเป็นฆราวาส เพิ่นก็เป็นคือเฮา กินข้าวมื้อวันหนึ่งหลายมื้อจั่งซี้ กินจุบจิบนั่นโน่นนั่นนี่ก็ว่าไป เพิ่นมาบวชมาปฏิบัติก่อน เอาธรรมวินัยเป็นที่ตั้งไว้ เอาธรรมวินัยเป็นที่ตั้งไว้ เพิ่นเฮ็ดได้ เฮ็ดได้เพิ่นก็มาสอนคน สอนลูกศิษย์ลูกหา ผู้เข้าไปมาทีหลัง เฮาก็เบิ่งเอา ขนาดกินข้าวมื้อละเทื่อมันตาย เพิ่นก็สิตายต่อตั๊ว เพิ่นสิได้มาสอนเฮาบ่ นี่ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่เฮาเอามาตั้งเป็นโจทย์ให้เจ้าของได้หาคำตอบมันนั่นนะ ก็เลยมาปฏิบัติ โอ้ ได้อีหลีเว้ย บาดเว้ย อย่างพระกรรมฐานเนาะคือกัน ที่เคยเว้าให้ฟัง แม่ชีเพิ่นว่า พอบวชมาหลายปีแล้ว กะละมังมันก็น้อยลง เฮาก็เก็บมาคิดคือกันนะ เฮาบวชเข้ามาใหม่เนาะ แม่ชีเว้าจั่งซั้นได้ฮู้ยิน มันเป็นไปได้อยู่บ่วะ กะละมังมันสิน้อยลง พอบวชเข้าไปแล้วครูบาอาจารย์มันก็ สำทับมาอีกเด้ การรับอาหารใส่บาตรเนี่ย อย่าฉันขอดบาตรนะ อย่ารับมาหลายโลด ความอยากของเฮาซ้ำสิได้ฉันข้าวมันก็8 โมง 8 โมงกว่าจั่งซี้เนาะ ซ้ำสิฟังครูบาอาจารย์เพิ่นให้โอวาทพระเณรแหน่ให้โอวาท ญาติโยมมาจังหันแหน่ปฏิสันถานต้อนรับกันด้วยธรรม ทักทาย นั่งขึ้น 7 โมง 50ขึ้นนั่งอาสน์สงฆ์ เพิ่นก็เริ่ม ญาติโยมเตรียมนะว่าอาหารมาวางไว้เรียบร้อยแล้ว กราบพระยังเรียบร้อยเข้าร่วมกันในโรงฉันแล้วเพิ่นในศาลาแล้วเพิ่นก็เว้า ขออรรถขอธรรมปฏิสันถานต้อนรับกันด้วย ธรรม นะ ซ้ำสิได้ฉันข้าวบางมื้อก็ 8:30 จั่งซี้ประมาณนี้ละ นะ โอ้คนเฮาเนาะกินข้าวมื้อละเทื่อเนาะ มานั่ง หอมปิ้งปลาแหน่หอมแกงหอมผัดนั่นนี่แหน่ บักอยู่ในท้องในไส้เฮาที่ละเจียวจ้าวเจียวจ้าวอยู่มันก็อยากคือกันบ่จัก จิตจาดจิตจาดอยู่นะ <laughs> เบิ่ง คำของแม่ชีเพิ่นเว้าให้หูยินผ่านหูนั่นว่ากะละมังมันน้อยลงบวชหลายปีกะละมังน้อยลงแล้วว่า ก็ยังพยายามเป็นโจทย์ ให้เฮาหาคำตอบอยู่ พอบวชไปโดนๆหลายพรรษาเขาแม่นความเล่าเว้ย บาตรเฮานี่จักเอาหยังใส่แหน่คาเดียวก็เต็มบาตร <laughs> ยิ่งมาเป็นเจ้าอาวาสนี่เนาะมาคิดเบิ่ง ลางเทื่อก็เฮ็ด ประกอบให้บำรุงจิตใจญาติโยมหยิบโน่นนั่นนี่ใส่บ้างนะ สิ่งหนึ่งมันสำคัญเป็นปัญหา คนทั้งหลายอยากถามพระอยู่ เห็นพระรับอาหารใส่บาตร ฉันเบิดอยู่บ่นะคิดนะตั้งใจฟังเด้อไม่ออกทั้งบ้านก็ได้ <laughs> อาจสิเป็นปัญหาโลกแตกที่คนบ่หาคำตอบบ่ได้ก็มีเด้ เห็นพระเจ้าพระสงฆ์ไปเดินรับอาหารบนโต๊ะเห็นมันเอาใส่บาตรมา บางคนสงสัยมันเด้ บางเที่ยนำไปเบิ่งน้ำเณรน้อยเป็นตัวว่าสิฉันเบิดอยู่บ่เอาไปหลายแท้จังซี้นะ เอาไปฟังคำผู้เฒ่า เพิ่นบอก แม่ลูกอ่อน มึงจะป้อนข้าวมันหลาย กระเพาะมันสิบี้เพิ่นว่า <laughs> ผู้เฒ่า ท้องมันสิบ่งามเพิ่นว่า ก็เคยได้ยินคำม่วนมื้อนี้ว่านั่นซะ กระเพาะของกระเพาะนี่มันบ่แม่นของเฮา มันเป็นส่วนหนึ่งในร่างกายที่เขาก็ทำหน้าที่ของเขานะ เป็นอวัยวะภายในที่มีหน้าที่ย่อยอาหารของมันอยู่หั่นว่านั่นซะ ที่รับจากน้ำดีมันได้ลงมาคอซอยย่อยมันได้ บาดเฮาเป็นฆราวาสเฮากินทีละหน่อยทีละ กินทีละหน่อย กระเพาะมันก็บ่ได้บีออกมาก มันรับได้ปกติของมันนะ พอเฮามาบวชเป็นพระ หลายพรรษาเขา ฉันข้าวมื้อเดียว เคี้ยวให้มันละเอียด ครูบาอาจารย์พยายามฉันผักเข้าไปนำหลายๆ กระเพาะมันจั่งสิบ่ได้ขบเคี้ยวกัน ถ้าบ่ายมาเศษผักเฮาบ่มี บ่ได้ฉันผักเข้าไป กระเพาะมันบ่ได้ขบเคี้ยว มันก็ไปบีบกันเอง เฮ็ดให้เป็นโรคกระเพาะเพิ่นเด้ เพิ่นว่า เชื่อที่ละเพิ่นประสบการณ์ตรงเพิ่นสอนมา ม่วนมื้อนี้บ่มีสอนในตำราเด้ บ่มีในนักธรรมตรีธรรมโทธรรมเอกเด้ มีจากการประพฤติปฏิบัติ จากการปฏิบัติตรงผู้มีความรอบคอบพิจารณาชัดเจนแล้ว เพิ่นเอามาสอนลูกศิษย์ลูกหา พออยู่ไปอยู่มาหลายปีเข้า กระเพาะมันก็บีออก ขยายออกนะครับ ว่าบีนี่ต้องเข้าใจอยู่เด้ มันขยายออก ลักษณะของกระเพาะขยายออกมันก็ใหญ่เต็มที่ของมัน เพื่อจะรองรับอาหารที่เฮาฉันเข้าไปครั้งเดียวมันฉันไปหลาย เอาไปมาการรับอาหารเข้าบาตรมันก็เริ่มรับมากขึ้น เพื่อให้มันพอกับการขบฉัน รับมากขึ้น รับมากขึ้น <laughs> กิน จักเฮากินบรรจุได้มาก เวลาใดล่ะเฮาบ่รู้จัก การที่เฮาฉันไปทุกมื้อ ทุกมื้อ ทุกมื้อ เป็นปีหลายปีหลายปีเข้าไป กระเพาะจนขยายเป็นขนาดจากขนาดเล็กเป็นขนาดกลาง จากขนาดกลางเป็นขนาดใหญ่ บิ๊กเลยล่ะบาดนี้เลย ของใส่บาตรมันก็เลย โอ้ เอาใส่ <laughs> จนเพียงบาตร ปากบาตรจอมก่อมนะ เพียงบาตรจอมก่อมมันเด้อ จังฉันกิน ฉันก็ฉันเบิด จังว่าญาติโยมเห็นพระรับอาหารเข้าบาตร อย่าไปสงสัยนะ อย่าไปสงสัย เพิ่นฉันเบิดนะ เว้นแต่ว่าเพิ่นต้องการเหลือไว้ให้ลูกศิษย์ลูกหา เพิ่นมีความเมตตาเหลือไว้ให้ลูกศิษย์ลูกหานั่น แต่ว่าในความฉลาดของพระ เพิ่นก็ฉลาดในการขบฉันคือกันเด้ บ่แม่นว่าสิฉันบ่ได้พิจารณาหยังเด้ ฉันให้ถูกธาตุขันธ์นี่ก็ยังถือว่าฉลาดขึ้นมา แยบยลขึ้นมาในการดูแลรักษากายเจ้าของได้นะ ฉันให้รู้จักการฉันบัด ฉันอยู่ในวัดเฮานี่ฉันจั่งใด ขณะเดินทางนี่ฉันจั่งใด ฉันอยู่ในบาตรนี่ฉันจั่งใด อยู่ในบาตรจั่งใด มีหลวงตาหนึ่งพาไปธุดงค์ โอ้ย ห้องซ้ำสิบิณฑบาตก็มาฮอดผีปราสาท กลับมามันก็ไกลติละเนาะบัดเนาะ ผู้เฒ่าก็ลืมตัวความอยาก ความเมื่อย ความหิวมันหลาย เอาอาหารใส่ โอ้ย ฉันก็ไปแล้วนี่ ยังเหลืออยู่เคิ่งบาตรอยู่ อิ่มแล้วนะ โยมสิมาขอบาตรไปล้าง ลาวก็อยากอาย แต่ว่ามันเหลือหลายกรรมฐาน มันพลาด บัดมันพลาดนะ บ่มีเจตนาสิให้มันเหลือหรอก แต่มันพลาด พลาดครั้งนี้ก็เป็นครูเฮาครั้งนี้แหละนะ ครั้งต่อไปก็พิจารณาต่อไป เอาความผิดพลาดบกพร่องของตัวเองนั่นแหละ มาเป็นครูสอนเจ้าของนั่นนะ บ่แม่นมุ่งไปหาแต่ตำราถ่ายเดียวเด้ นี่ครูบาอาจารย์เพิ่นจั่งสอนบอกเฮาเรื่องแบบนี้หยัง เพิ่นสอนการรักษาตาเฮานะ ตาที่ประกอบไปด้วยสติสัมปชัญญะ การรักษาตา เพิ่นบ่ไปงมอธิบายสีขาวเป็นแบบนั้น สีขาวเป็นแบบนี้ ให้คนตาบอดรับรู้ได้นะ เพิ่นอธิบาย เพิ่นพยายามเป็นหมอรักษาตาให้คนตาบอดให้เรียนรู้ได้ ผู้ปฏิบัติเป็นแบบนั้นนะ สมัยก่อนน่ะไปเมืองอินเดีย ครูบาอาจารย์มันพาไปเมืองอินเดีย ไปเมืองอินเดียนี่ เฮาก็ถามครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์อยากให้ผมไปนี่ ครูบาอาจารย์ก็จะยอมให้ผมปฏิบัติข้อวัตรของผม ข้อวัตรอันใดนะ ฉันในบาตรเป็นวัตรนี่ ได้ แต่ว่าอยากให้หมู่เป็นภาระนำเจ้าของนี่ล่ะ ครับว่า แค่นี้ก็ชื่นใจแล้วว่า ไปปฏิบัติ ห่วย เขาไปถวายข้าวกล่องข้าวหยัง ไปรอเครื่องบิน ช่วงเช้าสิขึ้นเครื่องบินอยู่สุวรรณภูมิจั่งซี้ พวกไกด์พวกโยมเอาเฮ็ดข้าวผัดกะเพราเป็นกล่องมาถวายพระ เฮาของเฮาบ่มีโอกาสสิฉัน เฮาก็บ่ฉันเดะล่ะ อดเอา ครูบาอาจารย์บางรูปบางองค์คือบ่อนุโลมพุ้นนะ เฮาก็ยังยึดมั่นในคำสอนครูบาอาจารย์ว่า สิ่งไหนที่ทำได้ยากนั่นแหละ มันภูมิใจพุ้นนะ เฮาอยู่ในช่วงวิกฤตบ่มีโอกาสเหมาะสิใส่บาตรมาใส่ฉันข้าวจั่งซี้ เฮาทำได้อดได้ เฮาผ่านการอดอาหารทดสอบเจ้าของมาแล้ว 10 กว่ามื้อก็ผ่านมาแล้ว 7 มื้อก็ผ่านมาแล้ว 5 มื้อก็ผ่านมาแล้ว เฮาฝึกมาเพื่ออิหยัง ผู้ลางคนบ่เข้าใจการสุดโต่ง การทรมานตนให้ลำบาก พระพุทธเจ้าเพิ่นบ่สอน นี่มันไม่ใช่ทรมานตนให้ลำบากว่ะ การที่เขาทรมานตนให้ลำบาก เขาหวังไปเกิดอยู่ใกล้พระพรหมพุ้นเด้ เขาเป็นจั่งซั้นเด้ ทรมานจนตายไปแล้วก็จะไปเกิดอยู่ใกล้พระพรหม จะไปเป็นบริวารของพรหมจั่งซั้นนะ แต่ว่าที่เฮาเฮ็ดอยู่นี่บ่ได้เฮ็ดแบบนั้น ไม่ได้หวังอะไร เฮ็ดเพื่อสร้างภูมิต้านทานให้แข็งแกร่งขึ้นมา ให้รู้จักความอดทน ชีวิตข้างหน้าเฮาบ่รู้จักการเดินทาง บางโอกาสมันไม่มีโอกาสจะนั่งพิจารณาฉันภัตตาหารในบาตรจั่งซี้ เฮาก็บ่ฉัน ครูบาอาจารย์เพิ่นจั่งว่า เฮ็ดสิเป็นกรรมฐานลืมบาตรกันเด้อล่ะ เพิ่นว่าเด้ เพิ่นสอน เพิ่นบ่ได้เว้าหลายเด้ ครูบาอาจารย์ เฮ็ดสิเป็นกรรมฐานลืมบาตรเด้อล่ะ เพิ่นว่าไปจั่งซั้น เฮาก็ตั้งใจไป ไปฮอดเช้านั้น รถเขาจะออกแต่เช้า จากเจดีย์เมืองคยา รัฐพิหาร ไปกรุงราชคฤห์ แคว้นมคธ บาดนี้ ออกแต่เช้า เขาก็แจ้งให้พระสงฆ์ทราบ ญาติโยมทราบ จะถวายข้าวกล่องกับพระภิกษุในรถนะ เฮาก็บ่เป็นหยัง ก็โอเค บ่มีปัญหา สบาย เฮารู้จักสถานการณ์เนี่ย เราจะไม่เป็นคนไปทัวร์จั่งซั้น เฮารถพระสงฆ์หลายๆ หนึ่ง เราจะไม่ขึ้นรถเป็นคนสุดท้าย แน่ ตั้งเป้าให้เจ้าของไว้เลย เพราะว่าการฉันในบาตรนี่ทำให้เราคล่องตัวขึ้น ทำให้เราง่ายขึ้น ทำให้คนอื่นอยู่ใกล้เราสะดวกง่ายไปด้วยนะ เฮาตั้งใจจั่งซั้นนะ พิจารณาไป นั่งอยู่หมู่ก็เอา เขาก็มาถวายข้าวกล่องก็บ่รับแล้ว เฮาบ่ฉันเนาะ หมู่เพิ่นก็ฉัน มีองค์หนึ่งมาว่าเว้ยบาด ท่านนภัยนี่ เฮ็ดให้เขามีภาระนำ เขาก็เลยถาม ภาระเรื่องอิหยังน้อท่าน ภาระตั๋วเขาเอาข้าวกล่องมาถวายก็บ่เอา ผมสิเอามาหยัง ผมบ่ฉัน <laughs> ลองพระในรถนี่บ่ฉันนำคือผมเบิดคู่รูปติล่ะ เขาแฮ่งสิสบายเด้อว่าซั่น งบค่าอาหารเขาก็บ่สิ้นเปลือง บ่ต้องห่วงเรื่องพระเจ้าพระสงฆ์ การฉันในบาตรนี่คือกัน บ่แม่นสิคิดฉันซื่อๆ ต้องฉลาดอาหารในการใส่บาตรนั่นเอง ไปพักอยู่วัด พักอยู่วัดนั่น อยู่ลุมพินี ข้ามไปทางเนปาล ลุมพินีวันกูเหมือนมันอยู่ฝั่งเนปาลนะเนี่ย เป็นอยู่ฝั่งประเทศเนปาลนะเนี่ย เนปาลแยกออกไปเป็นประเทศอินเดีย เป็นประเทศเนปาลแยกออกจากอินเดียไปนะ เขาพาไปพักอยู่หั่น คณะทัวร์เขากลางคืน ยามเช้าเขาก็ต้มข้าวต้มกุ้ยนี่ ข้าวต้มกุ้ยก็คือต้มข้าวธรรมดาเฮานี่ล่ะ ก็มีถั่วลิสงให้ มีถั่วลิสงให้ มีซอส ซอยพริกขี้หนูขึ้นใส่ถ้วยใหญ่ไว้ พระรูปนั้นเห็นเราฉันในบาตร เราก็จะเปลี่ยนมาฉันในบาตรนำ ที่ของเรา ต่างองค์ต่างท่านก็เคยฝึกมาคือกันเนาะ ต่างองค์ต่างท่านก็เคยฝึกมา เห็นเฮาเป็นสิเริ่มค่อยมานำเฮาแน่แล้ว เห็นเฮาฉันในบาตร ถึงเวลาก็เอาบาตรไปรับข้าวต้ม เฮาก็เอามาสองทัพพี ข้าวต้มฮ้อนๆ นั่น เอาถั่วลิสงขั่วใส่จักหน่อยนะ มา เพิ่นก็มานั่งฉันข้างเฮานั่นละ เอาบาตรไปตักข้าวต้มมาแล้ว เพิ่นมาตักมาเกือบเลยเคิ่งบาตรนั่นน่ะ ผาดบาตรเบอร์ 8 บาตรสแตนเลสนั่น มันฮ้อนเด้ล่ะบาดนี้ ข้าวต้มฮ้อนๆ มาใส่ในบาตรนั่น ฉันบ่ได้ บัดเทน้ำเปล่าใส่บาตรนี่ <laughs> ฟูขึ้นเกือบเต็มบาตร เฮาเอาบาตรมา จนเอาบาตรไปล้างมาเรียบร้อยแล้ว ใส่ถลกอิหยังเรียบร้อย ลาวยังบ่ทันได้ฉันข้าวอยู่ ข้าวต้มมันบ่ทันเย็นเนาะ โอ้ย จั่งว่า ท่านเอ้ย คิดในใจอยู่ดอก คัน